ภาวนาดีนะเบอร์6เบอร์5ไปทำต่อไป เบอร์6
เบอร์ 6 นั่งสมาธิทุกวันตอนเย็น และเกือบทุกวันในตอนเช้า ครั้งละ 20-30 นาที ดูลมหายใจเข้าออก แล้วต่อด้วยสแกนตามส่วนต่างๆในร่างกาย เห็นแรงสั่นสะเทือนภายในร่างกาย และฟุ้งซ่านไปในเวลาเดียวกัน เรอบ่อย ติดเพ่ง จิตไม่รวม รู้สึกตัวได้บ้างในชีวิตประจำวัน แต่น้อยมากและหลงนาน วิธีที่ทำอยู่ในทางและเหมาะกับตัวเองไหมคะ
ร่างกายเราหายใจอยู่ก็รู้สึกด้วยนะ เนี่ยคอยรู้สึกร่างกายไว้นะ จิตมันมีกำลังเดี๋ยวมันเห็นอะไรต่ออะไรได้ดีเองแหละ ที่ทำอยู่ดีนะใช้ได้ ทำถูกแล้วละ เสียแต่มันยังฟุ้งซ่านนิดหน่อย งั้นรู้สึกร่างกายหายใจไปเห็นร่างกายหายใจแต่ไม่น้อมจิตให้ซึมนะ เห็นร่างกายหายใจไปด้วยจิตธรรมดา นะแล้วต่อไปพอจิตมันขยับเขยื้อนอะไรก็เห็นได้ไม่ยาก พอเห็นชำนิชำนาญแล้วมาอยู่ในชีวิตประจำวันก็ภาวนาได้นะ ไปได้ดีนะเบอร์6ตั้งใจดี เบอร์7เบอร์7อย่าคิดเยอะนะเบอร์7
เบอร์ 7 ปฏิบัติในรูปแบบ สวดมนต์และนั่งสมาธิ ชีวิตประจำวัน ใช้วิธีการรู้ทันจิตแล้วได้ขณิกะสมาธิ พอมันเสื่อมก็รั้ง ด้วยการบังคับจิต กดจิตไว้ อยากให้มีสมาธิอยู่ไปตลอด แต่ตอนนี้ไม่ได้คิดอยากแล้ว ปฏิบัติแบบสบายๆ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ขณะปฏิบัติจิตหนีไปคิดน้อยลงมาก ปกติใช้ลมหายใจเป็นวิหารธรรม เมื่อภาวนามาถึงจุดที่ลมหายใจสั้นจนไม่รับรู้ลมหายใจ สามารถใช้พุทโธหรือควรทำอย่างไรดีครับ
คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราไม่ทิ้งความรู้สึกตัวนะ รู้เนื้อรู้ตัวไปบางทีร่างกายหายไปนะจิตมันก็ยังรู้สึกตัวอยู่นะ อย่าทิ้งตัวนี้ไปนะ แล้วก็อย่าน้อมจิต ให้มันนิ่งๆอ่ะมันเข้าติดสมาธิไปนะ ตรงเนี้ยจิตอาการของจิตรู้สึกไหมอย่างเนี้ย นะมันไม่เป็นธรรมชาตินะตัวเนี้ยเกิดจากกำลังของสมาธิจิตมันเข้าสมาธิแล้วออกจากสมาธิแล้วมันติดอารมณ์ค้างออกมานะ มันค้างออกมานะ ถ้ามันค้างอย่างนี้นะ ดูกายไปเลยนะ ดูร่างกาย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ดูลงไปเรื่อยๆจิตมันจะได้เคลื่อนออกมา จากไอ้ที่มันติดล็อกนิ่งๆอยู่ นะจิตติดนิ่งติดเฉยอยู่ไม่ดีหรอกนะเสียเวลาเนิ่นช้า นะปล่อยจิตออกมาอย่างนี้ถึงจะดีนะ อย่างนี้ถูก นะแล้วเรารู้สึกไปนะแค่นี้เรารู้สึกเอารู้สึกเอานะรู้สึกไหมร่างกายมันไม่ใช่เราแล้ว นะ ถ้าไปตั้งเพ่งนะมันก็เป็นเราเพ่ง เบอร์8
เบอร์8 ทำในรูปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอน วันละ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ทุกครั้งที่นั่งสมาธิจะเปิด YouTube ของหลวงพ่อฟัง และภาวนาโดยดูลมหายใจเข้าออก พุทโธ ระหว่างวันรู้สึกตัวเห็นร่างกายทำงาน รู้สึกเมื่อมีอารมณ์โกรธ โมโห แต่ไม่ได้รู้สึกตลอด มีหลงไปคิดบ้าง อยากทราบว่าที่ทำมาถูกหรือผิดคะ
ก็ดีนะ แต่เวลาจะรู้ลมหายใจอะไรนะไม่ต้องไปสนใจที่หลวงพ่อเทศหรอกนะ นั่งหายใจไปด้วยฟังหลวงพ่อเทศไปด้วยนะวุ่นวายนะ งั้นเวลาถ้าเราจะภาวนาของเรานะไม่ต้องฟังก็ได้ แต่บางคนฟังเสียงหลวงพ่อเทศแล้วได้สมาธินะอันนั้น ใช้เสียง เป็นเครื่องอยู่ อย่างฟังหลวงพ่อเทศบางทีก็มีความสุขขึ้นมารู้ว่ามีความสุขอะไรเงี้ยอย่างนี้ได้ นะ ฟังหลวงพ่อเทศแล้วงงรู้ว่างงอย่างนี้ใช้ได้ แต่ถ้าจะนั่งทำความสงบนะหายใจไปแล้วฟังหลวงพ่อด้วยเดี๋ยวก็ดูลมหายใจเดี๋ยวฟังไม่สงบง่ายอ่ะนะ